หลังจากการมาของทาเครุนะครับและก็การก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของมวยไทยของรถถังจิตรเมืองนนท์แต่เชื่อไหมว่าทั้งทาเครุและทางด้านรถถังที่ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของ ONE Championship ทางด้านทาเครุนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยคิกบ็อกซิ่งเบอร์ต้นๆของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่แฟนมวยญี่ปุ่นนั้นให้ความชื่นชอบนิยมชมชอบมากที่สุดคนหนึ่งของวงการนะครับส่วนรถถังณปัจจุบันนั้นไม่ต้องพูดถึงชื่อของรถถังนั้นอยู่ในทำเนียบนักมวยระดับโลกไม่ว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพระดับโลกแม้กระทั่งดาราฮอลลีวูดณปัจจุบันก็ยังกดติดตามและตามเชียร์ทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์ทางด้านทาเครุและรถถังนั้นเคยพ่ายแพ้นักมวยคนนี้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับ นอกจากรถถังนะครับที่เคยพ่ายแพ้ให้กับทางนักมวยคนนี้แล้วนั้นยังมีนักมวยไทยของเรานะครับอีกหกคนที่เคยชกกับทางด้านนักมวยคนนี้ต่างก็พ่ายแพ้ลงมาทั้งสิ้นนะครับและแต่ละคนนั้นก็ถือว่าอยู่ในลำดับตัวท็อปๆของเมืองไทยในสมัยนั้นนะครับที่ขึ้นไปเจอกับทางด้านซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นในช่วงนั้นก็ล้วนแล้วแต่พ่ายแพ้กลับลงมาและไฟท์ที่ทางด้านซุปเปอร์เล็กสามารถเอาชนะทางด้านทาเครุไปได้ในประเทศญี่ปุ่นทำให้ชื่อของนักมวยคนนี้นะครับก็ถูกกลับขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งในการที่อยากจะให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นเจอกับทางด้านนักมวยคนนี้แม้กระทั่งในส่วนของคอมเมนต์แฟนมวยญี่ปุ่นนะครับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นก็อยากที่จะให้นักมวยคนนี้ไปแก้มือให้กับทางด้านทาเครุซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของตนและเคยเอาชนะทาเครุมาแล้วซึ่งทางด้านแฟนมวยญี่ปุ่นเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่นี้เจอกันซุปเปอร์เล็กและทางด้านนักมวยคนนี้เจอกันเนี่ยเชื่อว่ารูปเกมน่าจะสนุกตื่นเต้นและเป็นอีกไฟท์หนึ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการคิกบ็อกซิ่งและทุกครั้งนะครับที่ทาเครุหรือรถถังขึ้นชกก็จะมีแฟนมวยเข้ามาคอมเมนต์ในลักษณะประมาณนี้ว่าอยากจะให้เจอนักมวยคนนี้อยากจะให้รถถังกลับไปรีแมตช์กับนักมวยคนนี้อีกสักครั้งหนึ่งให้รู้ไปเลยว่าใครดีกว่ากันแม้กระทั่งในส่วนของทาเครุเองนั้นก็อยากจะให้ไปวัดกับทางด้านนักมวยคนนี้นะครับและนักมวยคนนี้นั่นก็คือเทนชินนาสึกาวะนั่นเองครับซึ่งถือว่าเป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งที่ดังที่สุดของญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับที่เจ้าตัวนั้นโลดเล่นอยู่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งถือเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนะครับทุกไฟท์ที่ทางด้านเทนชินขึ้นชกนั้นผู้คนจะเข้ามาเต็มสนามยอดการซื้อ pay-per-view ก็จะเยอะมากๆนะครับไฟท์ที่ทางด้านเทนชินเจอกับทาเครุเป็นสถิติของวงการคิกบ็อกซิ่งตลอดกาลของทั่วโลกเลยนะครับที่สามารถเก็บค่าผ่านประตูได้ถึงแปดร้อยล้านบาทย้ำนะครับค่าผ่านประตูเข้าชมศึกสามารถทำยอดได้ถึงแปดร้อยล้านบาทและยังไม่รวมในส่วนของยอดขายทาง pay-per-view ที่สุทธิแล้วกว่า สี่พัน ล้านบาทไฟท์เดียวที่ทางด้านเทนชินเจอกับทางด้านทาเครุไฟท์นั้นถือเป็นไฟท์ ประวัติศาสตร์ของวงการคิกบ็อกซิ่งที่สามารถทำรายได้เกือบ ห้าพัน ล้านบาทนะครับ ก็ถือว่าไฟต์เดียวนั้นเกือบจะเป็นรายได้ทั้งปีของศึก ONE Championship ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเลย และแฟนมวยชาวไทยหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับ ว่าทางด้านเทนชินนั้นเขาได้ turn pro ไปชกมวยสากลอาชีพแล้วก็ยังมีแฟนมวยหลายๆคนนะครับจำนวนมากเลย คอมเมนต์ที่อยากจะให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเจอกับทางด้านเทนชิน หรืออยากจะให้รถถังนั้น rematch กับทางด้านเทนชิน แต่ณปัจจุบันเนี่ยทางด้านเทนชินเขาไปเอาดีทางด้านมวยสากลไม่ได้ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วนะครับ ซึ่งไฟต์สุดท้ายของเทนชินในกติกาคิกบ็อกซิ่งนั่นก็คือเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง วันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสอง นั่นคือไฟต์ที่เจอกับทางด้านทาเครุนะครับ ซึ่งเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์ของวงการคิกบ็อกซิ่งโลกเลย ไฟต์ ห้าพัน ล้าน ซึ่งไฟต์ดังกล่าวนั้นเป็นทางด้านเทนชินสามารถเอาชนะคะแนนทาเครุไปได้ ทางด้านเทนชินนะครับ มีสถิติในการชกคิกบ็อกซิ่งทั้งหมด สี่สิบสอง ไฟต์และใน สี่สิบสอง ไฟต์นี้ ชนะรวดไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใคร ในชัยชนะ สี่สิบสอง ไฟต์นี้สามารถน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้ถึง ยี่สิบแปด ครั้งนะครับ และนี่คือนักมวยไทยที่ทางด้านเทนชินนั้นเคยเอาชนะมา โดยครั้งแรกเทนชินนั้นเจอนักมวยไทยก็คือการเจอกับทางด้านวันฉลอง พี เค ซึ่งการชกเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก เป็นทางด้านเทนชินสามารถเอาชนะน็อกวันฉลองไปได้ในยกที่หนึ่งนะครับ ด้วยลูกเตะ back kick และไฟต์ที่สองที่ทางด้านเทนชินเจอกับทางนักมวยไทยนั่นก็คือเจอกับทางด้านอดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์นั่นก็คืออำนาจลื่นเริงนะครับ โดยตอนนั้นอำนาจลื่นเริงของเราเนี่ยได้เสียแชมป์ไปเรียบร้อยและหันไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งโดยเจอกับทางด้านเทนชินการชกเกิดขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งการชกจบลงไปเพียงแค่ยกที่สี่นะครับ เนื่องจากว่าอำนาจนั้นเจอหมัดตัดลำตัวของเทนชินเข้าไปพ่ายแพ้น็อกให้กับทางด้านเทนชินไป และไฟต์ที่สามเทนชินเจอกับทางด้านวสันต์เล็กนะครับ ซึ่งทางด้านเทนชินก็สามารถเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สาม ปี สองพันสิบเจ็ด และในปี สองพันสิบแปด นะครับ ทางด้านเทนชินนั้นได้โคจรเจอกับทางด้านเสือคิม พี เค ซึ่งในสมัยนั้นเสือคิมถือว่าเป็นนักมวยระดับแถวหน้าของวงการมวยบ้านเรานะครับ ซึ่งไฟนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าการชกชกได้ตื่นเต้นเร้าใจมากๆเลยนะครับ จนกระทั่งต้องมียกพิเศษและเป็นทางด้านนักมวยเจ้าถิ่น เทนชินสามารถเอาชนะคะแนนทางด้านเสือคิมไปได้ และในปีเดียวนั่นเองนะครับ ทางด้านเทนชินก็ได้เรียกรถถังเพื่อที่จะไปสู้กับตนนะครับ ซึ่งไฟการชกเกิดขึ้นในปี สอง องพันสิบแปด หลังจากที่ทางด้านเทนชินเอาชนะเสือคิมไปได้ และไฟนั้นก็ถือว่าเป็นอีกไฟหนึ่งนะครับที่การชกตื่นเต้นเร้าใจ เพราะนักมวยทั้งคู่นั้นต่างออกอาวุธกันอย่างไม่มีหยุดเป็นทางด้านรถถังนะครับที่เดินบี้หวังเช็คบิลทางด้านเทนชินให้ได้นะครับ แต่ทางด้านเทนชินนั้นอาศัยความรวดเร็วจังหวะฝีมือชกอยู่วงนอกไม่ปะทะแลกเป็นชุดกับทางด้านรถถังเมื่อเกมการชกจบลงนะครับ กรรมการชูมือให้ทางด้านเทนชินเอาชนะคะแนนรถถังไปได้ ซึ่งไฟนั้นก็เป็นที่พูดถึงของแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยบางส่วนของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนก็มองว่าไฟดังกล่าวนั้นรถถังน่าจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนและคู่นี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ จนกระทั่งเทนชินนั้นไม่ได้ชกคิกบ็อกซิ่งแล้วไปต่อยสากลแล้วส่วนรถถังก็ก้าวขึ้นมาเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นแชมป์มวยไทยอยู่ในองค์กรวันมีค่าตัวนับ สิบ ล้านบาท หลายคนก็อยากจะให้ทั้งคู่นั้น rematch แต่โอกาสที่ทั้งคู่เจอกันนะตอนนี้เป็นไปได้ยากมากๆแล้วนะครับ และไฟต์สุดท้ายนะครับที่เขาเจอกับนักมวยไทยนั่นก็คือในปี สองพันยี่สิบ ทางด้านเทนชินสามารถเอาชนะคะแนนกุมารดอยเพชรอินดีอะคาเดมี่ไปได้ ทางด้านเทนชินเจอกับนักมวยไทยของเราทั้งหมด หก คนด้วยกันชกทั้งหมด เจ็ด ครั้ง โดยเจอกับทางด้านเสือคิม สอง ครั้ง สามารถเอาชนะน็อกได้ สี่ ครั้ง ชนะคะแนน สาม ครั้งสำหรับเสือคิมนะครับก็มีโอกาสเจอกับทางด้านเทนชินอีกครั้งในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งไฟแรกนั้นเสือคิมชกได้สูสีมากๆเลยนะครับ จึงอยากจะแก้มือกับทางด้านเทนชิน แต่ในการชกครั้งที่สองกับทางด้านเทนชินเป็นทางด้านเทนชิน สามารถเอาชนะ เค โอ ทางด้านเสือคิมไปได้ในยกที่สามและทางด้านเทนชินก็ไม่ได้ขึ้นชกคิกบ็อกซิ่งมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และเจ้าตัวก็ turn pro ชกมวยสากลอาชีพในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยมาถึงปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนตุลาคมนี้นะครับ ทางด้านเทนชินนั้นชกมวยสากลอาชีพมาแล้วทั้งหมด ห้า ไฟต์ด้วยกันนะครับ โดยทางด้านเทนชิน turn pro ปี สองพันยี่สิบสาม ครั้งแรกทางด้านเทนชินนั้นสามารถเอาชนะคะแนน หก ยกยูกิโยนาฮานักมวยเพื่อนร่วมชาติไปได้นะครับ ไฟต์ที่สอง ทางด้านเทนชินสามารถเอาชนะคะแนน แปด ยก ลุยโกเมสในปี สองพันยี่สิบสาม โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ทางด้านเทนชินนั้นขึ้นชกมวยสากลอาชีพ สอง ไฟต์นะครับ และในปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นเทนชินขึ้นชกมวยสากลอาชีพแล้วทั้งหมด สาม ไฟต์ด้วยกันนะครับผมจนถึงไฟต์ปัจจุบันเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ โดยในไฟต์ที่ สาม ในมวยสากลอาชีพของเขาสามารถเอาชนะแบบไม่ครบยกยอมแพ้ยกที่ สาม เหนือหลุยโลโบไปได้นะครับ ไฟต์ที่ สี่ เอาชนะ ที เค โอ ยก สาม โจนาธานโรดริเกซไฟต์ที่ ห้า นะครับเกิดขึ้นเมื่อเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ณ สนามอาริเกะอารีนา ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นการชกชิงแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ เอเชียรุ่น หนึ่งร้ ร้อยสิบแปด ปอนด์หรือว่ารุ่นเบนตัมเวททางด้านเทนชินสามารถเอาชนะคะแนน สิบ ยกเชอร์วินอาซีโลนักมวยจากฟิลิปปินส์ไปได้และคว้าแชมป์แรกให้กับตัวเองสำเร็จนะครับดูแล้วนะฮะน่าจะชกมวยสากลอาชีพอีกประมาณ สองถึงสาม ไฟท์นะครับทางด้านเทนชินนั้นน่าจะก้าวขึ้นชิงแชมป์โลกก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เทนชินกำลังไปได้สวยในมวยสากลอาชีพเลยและในมวยสากลอาชีพนี้ถ้าเกิดว่าทางด้านเทนชินนั้นสามารถไปถึงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกเชื่อว่าชื่อเสียงของเขาที่สะสมมาตั้งแต่คิกบ็อกซิ่งและข้ามสายไปชกในมวยสากลและยังสามารถคว้าแชมป์โลกได้อีกเทนชินจะเป็นอีกหนึ่งนักมวยสากลอาชีพที่แฟนมวยญี่ปุ่นให้ความนิยมชมชอบแต่ละไฟท์ของเขานั้นน่าจะมีค่าตัวทะลุร้อยล้านบาทขึ้นไปอย่างแน่นอนเพราะปกติที่เขาชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนั้นค่าตัวจะอยู่ประมาณ สามสิบ ล้านบาทและนั่นก็เป็นข่าวสารของทางด้านเทนชินนัสึกาวะนะครับที่แฟนมวยชาวไทยของเรานั้นอยากจะรู้ว่าเจ้าตัวณปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ยังชกคิกบ็อกซิ่งอยู่ไหมหรือชกมวยประเภทไหนก็ได้ทราบกันแล้วนะครับหลายๆคนนะครับก็อยากจะให้รีแมตช์กับรถถังอยากให้เจอกับซุปเปอร์เล็กบ้างซึ่งโอกาสที่จะเจอทั้งซุปเปอร์เล็กและรถถังนั้นโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับนอกเสียจากว่าทางด้านรถถังนั้นไปชกมวยสากลอาชีพหรือทางด้านเทนชินนั้นกลับมาชกในกติกาพิเศษกับทางด้านซุปเปอร์เล็กหรือรถถังเท่านั้นซึ่งโอกาสน่าจะเกิดขึ้นได้ยากและนั่นก็เป็นข่าวสารของทางด้านคู่ปรับของทางด้านทาเครุและรถถังนะครับที่กำลังไปได้สวยโลดเล่นในโลกของมวยสากลอาชีพกำลังสร้างชื่อณตอนนี้เทนชินนัสึกาวะและนักมวยหนึ่งคนนะครับที่ทางด้านแอดมินเอามาฝากช่วงท้ายคลิปนั่นก็คือดาวิดคีเลียอดีตคู่ปรับเก่าของทางด้านสิทธิชัยนะครับและทางด้านตะวันฉายโดยไฟล่าสุดที่ทางด้านคีเรียชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนั่นก็คือไฟที่ทางด้านคีเรียแพ้ให้กับทางด้านตะวันฉายโดยไฟนั้นเป็นที่พูดถึงและเป็นที่จดจำของแฟนมวยชาวไทยมากๆนะครับเนื่องจากไฟดังกล่าวเป็นตะวันฉายที่เตะเอาทางด้านแขนขวาของทางด้านคีเรียถึงขั้นหักนะครับและต้องพักรักษาตัวอยู่นานหลายเดือนหลังจากไฟนั้นทางด้านคีเรียก็ไม่ได้กลับมาสู้ในศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับโดยหลังจากแพ้ให้กับทางด้านตะวันฉายทางด้านคีเรียนั้นก็ขึ้นชกอีกสามไฟนะครับโดยในแพ้แรกทางด้านคีเรียเดินทางไปชกกับทางด้านนักมวยจากจีนถึงประเทศจีนในศึกคุนหลุนไฟและเป็นทางด้านคีเรียพ่ายแพ้น็อกในยกที่สามให้กับทางด้านนักมวยชาวจีนโดนนักมวยชาวจีนเตะเจาะยางเข้าไปนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ และไฟที่สองของทางด้านคีเรียนะครับสามารถกลับมาเอาชนะคะแนนทางด้านทารัตฮันซุกได้ในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่โรมอิตาลีในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ และในปี ส องพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ ทางด้านดาวิดคิเลียเดินทางไปชกที่ประเทศญี่ปุ่นในกติกาชูตบ็อกซิ่งโดยเจอกับทางด้านไคโตะโอโนะซึ่งทางด้านไคโตะโอโนะนี้นะครับเคยชกกับทางด้านเพชรมรกตสองครั้ง โดยไฟต์แรกที่เจอกับทางด้านเพชรมรกตเป็นทางด้านเพชรมรกตสามารถเอาชนะทางด้านไคโตะไปได้ และไฟต์ที่สองทางด้านไคโตะขอแก้มือกับทางด้านเพชรมรกตก็สามารถแก้มือสำเร็จเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตไปได้ โดยไฟต์นี้ทางด้านไคโตะเลือกทางด้านดาวิดคิเลียขึ้นมาเป็นคู่ต่อสู้ในกติกาชูตบ็อกซิ่งและเป็นทางด้านไคโตะโอโนะสามารถเอาชนะคะแนนทางด้านดาวิดคีเลียไปได้ สี่ ฟอร์มหลังของดาวิดคีเลียชก สี่ ไฟต์แพ้ สาม ไฟต์ชนะเพียงแค่ไฟต์เดียว ปัจจุบันดาวิดคีเลียอายุ สามสิบหก ปีนะครับ เป็นนักมวยจากจอร์เจีย เคยคว้าแชมป์ศึกกอรี่มาครอบครองได้ และนั่นก็คืออดีตคู่ปรับของทางด้านตะวันฉายที่ทางด้านแอดมินเอามาฝาก และนั่นก็เป็นข่าวสารนะครับที่ทางด้านแอดมินเอามาฝากทางด้านแฟนมวยของ aek studio ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกที่ aek studio นำมาอัปเดตสดๆ ใหม่ๆร้อนๆทุกวันขอขอบคุณครับ